เย้ นั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็สั่งอาหารมาเรียบร้อยเลยค่ะ เพราะว่ามินเนี่ยอยากทานอาหารช่วงเทศกาลกับ Bonne Année นี่เองนะคะ ที่แปลว่า Have a good year เรียกได้ว่าเป็นการทานเพื่อเฉลิมฉลองนะคะ เรียกพลังงานพลังใจสำหรับท้ายปีแล้วก็ปีหน้าด้วยนี่เอง ซึ่งมินสั่งมา สอง เมนูนะคะ Serrano Ham with Chilled Melon นะคะ แล้วก็ตัว Barbecue of Baby Pork Rib Serrano Ham นะคะเขาเป็นแฮมที่มีการหมักแล้วก็ใช้เวลานานนะคะ ด้วยการหมักเกลือเนาะ เก้าถึงสิบแปด เดือนกันเลยทีเดียวทุกคน เขาราดมาด้วยซอสตัว balsamic นะคะ ที่มีความเปรี้ยวๆหน่อย ใครชอบทาน balsamic แบบนี้ก็สามารถทานจานนี้ได้เลย Serrano Ham แล้วก็ตัวเมลอนกันบ้างค่ะ อืม เหมือนเราอยู่ข้างๆเตาผิงที่แบบว่าเขาเปิดในช่วงแบบคริสต์มาสจริงๆ แล้วก็มีการตกแต่งที่เป็นแบบ festive แบบนี้มินว่ามันทำให้ความรู้สึกที่มันอบอุ่น แล้วก็หาได้ยากด้วยเนาะ สามารถมาหาได้ที่ร้านพอลเลยค่ะ เมนูต่อไปกันเลยค่ะ โหวันนี้นำเสนอมากๆค่ะทุกคน มีแนะนำว่าใครที่มาแบบว่าจะจัดปาร์ตี้เล็กๆ มาสังสรรค์กันในช่วงปีใหม่คริสต์มาสนะคะ มากับเพื่อนๆหรือครอบครัวเนี่ย ให้สั่งเมนูนี้เลยค่ะกับ Barbecue of Baby Pork Rib น้ำลายแบบน้ำลายมาแล้วน้ำลายสอแล้วตอนนี้นะคะ มีความแบบน่าทานมากๆเลยนี่เลยค่ะซี่โครงหมูนะคะ แล้วก็ด้านล่างจะมี roast vegetable หรือว่าเป็นผักไป roast มานะคะ อยู่ด้านล่างมันมีกลิ่นหอมมากซอสบาร์บีคิวก็เป็นสูตรเฉพาะของทางร้านพอลเลยนะคะ ก็เลยมีกลิ่นที่เข้มข้นแบบนี้ จริงๆ แล้วเนี่ยเนื้อเขามีความอ่อนนุ่มชุ่มฉ่ำมาก ซึ่งสามารถที่จะใช้มีดเนี่ยแล้วก็เลาะออกได้แบบนี้เลยอะ่ะ คือแบบว่าไม่ติดกระดูกค่ะทุกคนดูดิ กระดูกมันหลุดออกมาเลยแสดงว่าเนื้อเขามีความนุ่มชุ่มฉ่ำมากดูสิ ออกมาเป็น rib อย่างนี้เลยนะคะ จะใช้มือก็เกรงใจคุณผู้ชมชาว Food Diary เหลือเกิน เพราะว่าจริงๆ เนี่ยด้วยความที่เราก็มีความเป็นแอร์ใดๆ เราก็เขินอายบ้างอะไรบ้างนะคะ นี่มาเป็น rib แบบนี้เลยนะคะ เนื้อเนี่ยเขานุ่มด้วย แล้วก็มีความฉ่ำพอโดนกับซอสบาร์บีคิวที่มีความเข้มข้นเนี่ย รสชาติมันจะค่อยๆ ออกเรื่อยๆ อร่อย อบอวลทุกคำที่เคี้ยวเข้าไปค่ะทุกคน โห หมูเนี่ยเขามีความหอมเป็นเอกลักษณ์ว่าใช้หมูดำซีพีคุโรบุตะนี่เอง มีความนุ่มฉ่ำนะคะ มากกว่าหมูทั่วไป แล้วก็มีไขมันแทรกทุกคำที่ทานเข้าไป ใครที่สนใจก็สามารถสั่งได้ที่ร้านพอลนะคะ
Food Diary กินกับแอร์มินโนค่ะ